มื้อนี้ตอนเช้าๆ 3 โมงเช้าแม่อ้อยพามาเบิ่งนา ข้าวแม่อ้อยงามบ่พี่น้อง บ่ได้ใส่เคมี ใส่แต่อันขี้งัว <laughs> ซื้อบ่แม่นขี้งัวหรอกขี้ควายใส่ฝุ่นขี้ควาย เขียว เขียวงาม อ๋อได้ยินเสียงเป็ดอยู่ไสนะไปอยู่ไสบัดนี้เป็ด อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว สิพาย่างส่องเบิ่งไร่เบิ่งนา พาย่างเบิ่งนา มื้อนั้นเห็นเป็ดมานอนอยู่แถวนี้ละลองดูว่ามันจะไข่ไหม เอาเห็นเป็ดแล้วพี่น้อง ลงให้นา ลงให้นาลงให้นา อ้าว เจอหนึ่งหน่วย ไข่เป็ดพี่น้อง เห็นปะ เห็นปะ เก็บกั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 บ กำลังลอยเป็ดกำลังลอย ข้าวแม่อ้อยบ่ได้ใส่เคมี เดี๋ยวสิย่างกลับมาเอาไข่หน่อยนี่ มันไข่บ่เป็นหม่องแล้วแต่มันสิไปไข่ไส เป็ดก็ได้ หน่วยหนึ่งน่ะอยู่หันโอะ บ้านเก็บ ยามมันลอยน้ำมันไข่อยู่เด้นะให้หน้าก็ได้ ไปแล้วถอยขึ้นเกินมันหกทั้งพุ่น มันรก
เขางามคักวะ ฝนปลาเข็ง
อ้าวใส่
ปลาไปแล้ว เข็งหน่อย
เก็บเอาไข่หน่วยหนึ่งแล้ว เก็บเอาไข่สิเดี๋ยวสิย่างลงไปเบิ่ง มา
หน่วยใหญ่อยู่
จับจับ จับอันนี้สิย่างลงไปซอง อย่ามือปิดเด้อเอานี้จับข้างเดียวก็พอ เออ สิพาไปซองเบิ่ง นั่นแหละมันคือว่ามันไปไข่อยู่หั่นบ่
คิดว่านะเพราะว่ามันหลีคนไหม น้ำเปี้ยงเงาขาพุ่นเด้อ
แม่นบ่
เออพับขาส่งกันอีก
เอาสิลงได้บ่ว่าซั่นน่ะ
เพื่อมันไปอยู่หันน่ะนะ ถอดส่งรถ
แก่ลงนะ สิมีบ่เหรอแต่เก่ามันก็แล่นไกลพุ่นเด้
เพื่อมันขึ้นไปไข่
โอ๊ยตายแล้วคุณได้ลองกัน โอ้เลยตัวนี้
โอ้หมองกูดำนี่ก็บ่แม่นธรรมดาเด้อ กอใหญ่อยู่ได้น้อยเนาะ
เอ้ย
อย่าเหยียบกอเขาเด้อ
มันทีโพด
ส่ำนี้ล่ะพอดี
เห็นบ่หมองกูดำน่ะหมองงาม
โอ้ยงามคือกันล่ะเห็นบ่นี่ หม้องนี้มันอยู่ใต้ร่มไม้ซื่อนี่มันนั่น
ไผดำหมองหันเป็นเหลียงๆจักหน่อย
บ่รู้ หม้องหามันเป็นว่างหินตัว หินมันเลยฮ้อนมันเลยเหลียง เป็นร่องกลางร่องหินตัวแถวนั้น ขึ้นไปเบิ่งกันนะ
โอ้ยเดี๋ยวไปก็เห็นเราจะปีนไปหยัง
บ่ บ่มีก็กลับมา แสดงว่ามันไปหลีไข่หม้องอื่น
เห็นอยู่เห็นอยู่
นั่นว่าแล้ว จักฟอง
เดี๋ยวเดี๋ยวปีนกัน ปีนกันปีนกัน
คิดว่ามันน่าจะไปหลีไข่หยังวะ หลายบ่
บ่บ่
เบิ่งหม่องอื่นอีกนำเด้อ ไป
ไอ้อะ
ถุงทอง
อะ
ไปหาคาเซ่ ถุงทอง
เดี๋ยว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 
มีอีกเตี่ย
มีอยู่ฟังครับผม
ถุงทอง เอาใส่ถุงส่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ลงเลยอยู่ทางนี้เดี๋ยวเห็นน้ำเห็นดินอยู่นี่ ทางนี้สิลงทางนี้
น้ำเลิกว่าซั่น แถวนี้เนี่ยกูดำแถวนี้ อันซ่อนเขาปีนานี่กันใส่ฝุ่นนี่โอ้ยบ่ได้ใส่ปุ๋ยอีกเลยล่ะ ฝุ่นยังอยู่เดี๋ยวแกลงมาใส่
ปีหน้าใส่ฝุ่นอีกฝุ่นขี้บัวขี้ควาย
เออ
งามอีก
ไม่ต้องใส่ปุ๋ยแล้วประหยัด
โอ้ย เป็ด
ล้างน้ำก็ได้
มันสิเน่า
บ่
โอ้ยตายเหยียบกอเขา
ก็ต้มเลยล่ะเนาะ
เหยียบกอข้าว อัน
ดำที่จะยังว่าเป็น
เป็ดหาตัว ได้ไข่หาหน่วยแต่ไข่อยู่คนละหม่องใส่หน่วยไหนอยู่ใส่
นี่ในกระเป๋าส่งสิ
เดี๋ยวสิโซ่มีเป็ดหาตัวเป็ดแม่หาตัว แต่ว่ามันไข่อยู่คนละหม่องได้หาหน่วยพี่น้อง เศรษฐกิจพอเพียงบ้านแม่อ้อย บัดนี้แม่อ้อยสิขึ้นได้วะ
วางไข่ซะก่อนเนาะ
เดี๋ยว หงายหลังตูมเลย เอาแย่งกับเพิ่นเบิ่งดูหน่อไม้เฮามีหน่อบ่ โซ่ก่อดู
ตัดไปเฮ็ดเนาะไปสมกันเบิดแล้วให้ปล่อยให้ขึ้นลำเห็นนั่น
อันนี้เอียงก่อน
4 5 6ลำกิมซุ่งอันนี้
กิมซุ่งบ่
เออกิมซุ่ง อันนี้ฟืนไว้ถ้าใส่นาแรง โอ้ยเฮ็ดหูหนู แต่ว่ามันเฒ่าแล้วออกจากตอแค่ ปล่อยมันเป็นเสืออยู่นี่ มันขึ้นบ่เห็น เฮ็ดหูหนูพี่น่ะ
ป๊าดเป็นตะเก็บเลยมันแช่น้ำ
มันแก่แล้วพูดนะอ้อยลำอันใหญ่พูดนะข้างในเห็นนะ
โอ้ยสุดมีส้มให้เขาเจ้าเบิ่งได้ หลายๆเฮ็ดเดี๋ยวบ่รู้นี่จังมาเก็บ
เฮ็ดหูหนูจากตอแค่
โอ้ย หูหนู ปุ่นมันเกิดที่น้ำ
แม่นเบิดเลยนี่น้ำตอแค่เพราะว่ามันนี่กำลังขึ้นใหม่นี่
แม่นเบิด เออ มันแช่น้ำมันก็ซ้ำสดนั่นล่ะกินได้
อันนี้สร้างมน
สร้างมน
กำลังเป็นหนอเออหนอแสบด้วยอยู่ว่าแกงแสบ หนอมัน เห็นว่าขึ้นใหม่
หนอใหญ่สองหนอหนึ่งหนอสองหนอ
สามหนอรอบนี้เนี่ยปล่อยขึ้นลำบ่ได้นี่ลำใหญ่นี่เพราะว่าเป็นหยังมันเป็นปีที่3สิปล่อยให้มันเป็นลำใหญ่ซะก่อนแล้วจังค่อยสิตัดลำหน่อยออก
มา
สิเอาไปเฮ็ดแค่เฮ็ดเตียงนะ
เอาไป
อันนี้ต้นม่วงนะกูมาปลูก
โอ้ยสิ
ต้นม่วง
เห็ดหูหนู
โอ้เพีย
พี่
ต่อแค่ต่อแค่
พูน
ต่อแค่
หูหนู บ่อึดบ่อยาก มารุ่นมา
อ้าวลูกสาวข่อยห้องเงี้ยวๆอยู่พุ่น
มารุ่นมาเก็บซื้อกันแย่งให้เบิ่งในเฮียนแม่อ้อยหลังบ้านแม่อ้อยเด้
หลังบ้าน
หลังบ้านแม่อ้อย จะค่อยต้นแค่นี่ก็สิเป็นดอกก็สิบ่อึดกิน
เห็ดเบียร์กกแค่ อันนี้ร่องปั๊มน้ำ อันนั้นลูกสาวใหญ่ ถุงทอง ลูกสาวใหญ่ถุงทอง
ทอง เนี่ย
อันนี้เป็นมุมหลังบ้านแม่อ้อยออกประตูน้อยออกมานี่ออกมาหน้า นี่หน้าข้าวงามหลาย
เปิดประตูหลังบ้าน
อันนี้ต้นแคนาแคเอา ได้กินดอกแล้ว
กินดอก
ต้นผักขี้เหล็ก
ขี้เหล็กก็มี บะรุม
อันนี้ลูกสาวใหญ่ อันนี้ลูกสาวกกจบชั้น ม.6 ไปลูกไป ถึงห้องมา
โอเค มื้อนี้แม่อ้อยก็มีแนวมาโชว์นี่แบบไข่เป็ดห้าหน่วย โอเค ปิดจ็อบ